สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบห้า กันยายนครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยปกตินะครับ เมื่อวานฮานอยปกติ เก้า มาครับ เก้า บนเน้นไปที่บนมานะครับ แต่เจาะไม่มาต้องขออภัยครับ ลุ้นกันต่อวันนี้ครับ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ เนาะ ดูเป็นแนวทางครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อยาก take care กดติดตามครับ โฆษณามีดูให้ด้วยนะครับ รบกวนอย่ากดข้ามนะครับ ช่องทางการสนับสนุนง่ายๆครับ แค่ไม่กดข้ามโฆษณาดูโฆษณาให้ผมครับ <laughs> ฮานอยปกติวันนี้จะเป็นอย่างไร เมื่อวาน หนึ่งห้าเก้าหกศูนย์ หนึ่งห้าเก้าหกศูนย์ ไหลบนอยู่กับ เก้าสี่สี่เก้า เก้าสี่สี่เก้า เมื่อวาน เก้า มาแล้ว วันนี้น่าจะ สี่ ครับ วันนี้เด่นสุด สี่ ครับ หลอง หก ครับ หนึ่งสี่ ห้าสี่ หกสี่ ครับ ฝากบอกไว้นะครับ บางครั้งผมพูดผิด ผมพูดแต่พิมพ์ผิดมีนะครับ เน้นที่ เน้นที่ผมพูดนะครับ เน้นที่ผมพูดนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับ เก้าสี่ หกห้า แล้วก็ หกเก้า ครับผม ร้อยมัดหกครับ เอาตัวรองไปมัดครับ ร้อยมัดหกอ่าครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับฮานอยปกติที่ผมดูตอนนี้เลข เลข โห ถ้าจับวินนี่มาทุกรอบนะ ถ้าจับวินนะ แต่จับวิน ถ้าจับวินมันจะมีสิบหาง ดูเยอะไปสำหรับคนตามครับ ถ้าจับวินนี่มา แทบจะไม่หลุดถ้าจับวินนะครับ เลขมันวนเวียนอยู่นี่นะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หกตัวเยอะไป สอง สาม สี่ สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า สอง สอง เออ สาม สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ประมาณนี้มั้ง ไม่เอา เอา เอาที่ เอาแค่นี้แหละ <laughs> แล้วเจอกันฮานอย วี ไอ พี ครับ ฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานเจาะ เจ็ดหกหกเจ็ด นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยปกติ ฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษกับฮานอย วี ไอ พี เดินดีกว่าเขานะครับ สวีดัส สวัสดีครับผม